สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับในแฟนเพจอาจารย์คริสของเรานะครับ วันนี้เราจะมาทำสิ่งที่หลายๆคนทำกันใน Facebook TikTok YouTube แล้วก็โอ้โหนั่นนะครับนานาสารพัดของเพจโซเชียลมีเดียทั้งหลายนั่นเองนะครับก็คือเราจะมาลองขายของดูนั่นเองนะครับ แล้ววันนี้นะครับสินค้านะครับที่ผมจะเอามานำเสนอเนี่ยนะครับ ก็คือรถของเขาเองนั่นเองครับ <laughs> นั่นเองครับอ่ะแน่นอนครับเวลาจะขายรถเนี่ยนะครับคำถามแรกเลยเนี่ยนะครับ ก็คืออะไรเท่าไหร่นะเดี๋ยวค่อยว่ากันสิเรามาดูกันก่อนสิครับสอนภาษาอังกฤษไปด้วยนั่นนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับก็คือเนี่ยนะฮะ What brand is it นั่นเองนะครับ What brand is this car รถนี้ยี่ห้ออะไรนั่นเองนะครับ ก็ก็เป็นนะฮะจะเห็นได้นะครับอ่ะชี้ให้ดูเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู นั่นเองครับอ่านะฮะ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ เป็นเห็นลาย M ด้วยนะครับ ก็เป็น M Sport นั่นเองนะฮะ โอเค เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู นั่นเองนะครับ แล้วคำถามต่อไปก็คือ what model is it นั่นเองเนี่ยนะครับ What model is it ก็คือนี่ก็คือรุ่น สี่ สามศูนย์ ไอ นั่นเองนะครับ รุ่น สี่สามศูนย์ ไอ นี่นะครับ สี่ สามศูนย์ ไอ นั่นเองนะครับ นี่นะฮะคำถามต่อไปนั่นนะครับ อาจจะต้องถามว่า how old is it นั่นเองนะครับ รถคันนี้ how old is it ก็นะครับ รถคันนี้นะฮะ สองพันสิบแปด นั่นเองนะครับ ก็อายุเท่าไหร่แล้ววะ ห้า ปีแล้วนั่นเองครับผม ห้า ปีนะฮะ so this car is five years old นะครับ five years old ซึ่งบางคนอาจจะบอก เฮ้ย เก่าแล้วนะ แต่ถ้าใครพอจะทราบนะครับ รถคันนี้นะฮะ ซึ่งมันเป็น special นะ เป็น special option ให้กับหลายๆคนนะครับ ก็คือยังมี บี เอส ไอ นะครับ ก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู Service Included หรือ Inclusive อะไรของเขาก็คือพูดง่ายคือยังสามารถที่จะเอาไปซ่อมฟรีนะครับ ตรวจเช็คระยะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ซ่อมหลายๆอย่าง เปลี่ยนผ้าเบรก จานเบรกอะไรทั้งหลายนั่นนะครับ ยังฟรีนะฮะ รถคันนี้มี บี เอส ไอ หก ปี it will run out หรือ expire run out หรือ expire คือจะหมดอายุหรือหมดนั่นนะครับผมประมาณกลางๆปีหน้านั่นเองนะครับคำถามต่อไป โอเค so ตอนนี้รถคันนี้ ห้า ปีนั่นนะครับ ซึ่ง ห้า ปีอาจจะดูโห มันจะเก่าไปหน่อยไหมคะคำถามนั่นแหละครับ ก็คือต้องถามว่านะครับ what is the mileage นั่นเองนั่นนะครับ of this car นะครับ the mileage of this car นี่นะฮะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับปึ๊บอ่าเปิดมาปึ๊บเป็นปุ่ม start stop นะฮะ นี่เลยนะครับ วิ่งมานะครับ เดี๋ยวให้ดู สี่หมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบ โอ้โห เลขสวยมากนะครับ เอาไปซื้อหวยได้ so รถคันนี้นะฮะวิ่งมาประมาณ สี่หมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตรนั่นเองนะครับ ก็คือพูดง่ายๆนะฮะ ก็ประมาณปีละ หมื่น โลนั่นเองนะครับ ก็คือ ten thousand kilometers per year นั่นเองนะครับ เพราะว่าห้าปีก็คือจะ ห้าหมื่น โลละนะครับ เป็นรถที่ไม่ได้ใช้บ่อยนะครับ ซึ่งมีคนจะต้องถามนะครับว่า why are you selling it หรือ how come you're selling it นั่นเองนะครับ หรือ what is the reason why you are selling it นั่นเองนะครับ มีเหตุผลอะไรหรือเหตุผลว่าทำไมถึงจะขาย ก็เป็นเพราะว่าผมนะฮะอยากจะ เอ่อเขาเรียกว่ามีรถ เอส ยู วี ผมเคยมีรถ เอส ยู วี นะครับ เอส ยู วี ไม่ใช่แสง ยู วี นั่นมัน ultraviolet จะบ้าเหรอครับ เอส ยู วี คือพวก Sport Utility Vehicle ก็คือพวกรถอย่างเช่นพวกถ้าเป็น บี เอ็ม ก็ เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ ห้า หรือ Fortuner ซี อาร์ วี เอ่อ Mazda ซี เอ็กซ์ แปด ซี เอ็กซ์ ห้า อะไรพวกเนี้ยนะครับ อยากจะกลับมามีรถใหญ่ๆนั่นเองครับ รถสปอร์ตเนี่ยก็มีเมียแล้วแล้วก็มีลูกแล้วนะครับไม่รู้จะขับไปทำไมนั่นเองนะครับ นั่งไปนานๆนะครับ บางทีก็รู้สึกว่า เอ้ยนะฮะอยากจะมีรถใหญ่ๆใช้ ก็เลยคิดว่า it's time to นะฮะ it's time to say goodbye to my baby นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเห็นได้นะครับจากข้างในนะฮะ อ่ะ there's a sunroof นะฮะ มี sunroof ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เดี๋ยวเราทีมงานเรามาทักทายจากข้างบนดูก็ได้อ่ะนี่นะฮะ มี sunroof ด้วยนะครับ So there's a sunroof นะครับ sunroof ก็ยังทำงานนะครับ Hello โอเค มีปัญหานิดนึงครับ คือน้ำมันจะหมดแล้วนะครับ We are about to run out of gas หรือ run out of petrol ก็คือน้ำมันเหลืออยู่แค่ ห้าสิบสี่ เดี๋ยว เติมน้ำมันเต็มถังให้ด้วย ถ้าจะซื้อเนี่ยนะครับ แน่นอนนะครับ ยางก็ใหม่ด้วยนะครับ ปิดเครื่องก่อนนะครับ So the tires are relatively new. Tires นะฮะ ก็คือยางรถของเราเนี่ยนะครับ ก็ถ้าเปรียบเทียบแล้วค่อนข้างจะยังใหม่อยู่นั่นเองเนี่ยนะครับผมเนี่ยนะ The tires are relatively new จะเห็นได้นะครับก็คือ leather steering นี่นะฮะ leather steering wheel นะฮะเอ่อไม่ใช่ wheel wheel มันคือล้อแต่ steering wheel คือพวงมาลัย leather steering wheel นะครับ มี paddle shift gears นั่นเองนะครับ โอเค แผงหน้าปัดอันนี้ก็เรียกว่า dashboard นะครับ console ก็อยู่ตรงนี้นะฮะ แต่ dashboard ก็จะเป็นยังเป็น analog อยู่นะครับ ยังไม่เป็นดิจิตอลนะครับ เป็นรุ่นสุดท้ายของ analog นะฮะ ก่อนที่เขาจะมาเปลี่ยนเป็นดิจิตอลกันนะครับอ๋อมีอันนึงต้องให้ดูนี่ จี พี เอส นะครับ Global Positioning System นะครับผมนะฮะ แล้วก็จะบอกว่านะครับ จะบอกให้ดูนี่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 ดูเมนูนะ นี่นะฮะ อันแน่เป็น touch screen ด้วยนะฮะ โอ้โห เป็น touch screen ด้วยนะครับ ใครยังใครยังเล่น ซี ดี หรือ ดี วี ดี นะครับ There is a D V D and a C D player in here นะครับ ก็สามารถที่จะเปิด ดี วี ดี ซี ดี ได้ด้วยนั่นเองนะครับ อ่า จะเห็นได้นะครับ มีปุ่ม start stop นี่ให้ดูนี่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 นะฮะ เราจะเห็นได้นะครับ อ่า service due นะฮะ เกียร์ก็เป็นเกียร์สปอร์ตนั่นเองนะครับ Sport เอ็ม เอส เป็น manual sport gear ด้วยนะครับ ตึกตึกสามารถที่จะขึ้นลงก็ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ รถคันนี้ก็เป็น a two door vehicle นั่นเองนะครับ This car has two doors นั่นนะครับผมนะฮะ มี door สองประตูสองบานขอโทษนะฮะเอ่อโอ้ นี่ฮะ นี่เห็นไหม พอมันเป็นรถเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า coupe นะครับ เป็น สี่สามศูนย์ เป็น coupe หรือ coupe ก็คือรถยนต์ สอง ประตูอย่าลืมนะครับ ถ้าเปิดประทุน มีคนถามเปิดประทุนไหมเออไม่ไปเปิดประทุนนะฮะ Open the ประทุนหรือเปล่าครับฝรั่งงง อันนั้นก็เรียกว่า convertible หรือ cabriolet นี่นะครับ แต่คันนี้เป็น coupe หรือ coupe จะเห็นได้ว่า กระจกนะฮะบานบานหน้ามันไม่เป็นที่เรียกว่าเป็น frameless door frameless door คือประตูไร้กรอบนั่นเองนะครับ แต่มันเป็น a two door vehicle so two doors ก็คือใส่ s แต่พอเป็น two door vehicle door ตัวนี้มันไม่ได้เป็นนามนะครับ แต่เป็น adjective ไปขยายคำว่า vehicle ดังนั้นจะไม่มีพหูพจน์เอกพจน์ตัด s ทิ้ง so this car is a two door vehicle because it's a coupe it's a coupe ก็เลยมีคนถามแล้วข้างหลังนั่งได้ไหมคะ นั่งสบายมากครับ ผมกับภรรยานั่งแล้ววินสตันวิลเบิร์ตหรือแม้กระทั่งแม่ผมหรือผู้ใหญ่ขนาดภรรยาผมไปนั่งข้างหลัง ผู้ใหญ่นั่งข้างหลังได้ This car นะครับ is a two door vehicle but it is very spacious อ๋อพิเศษใช่ไหมคะนั่นมัน special สระเอ special ไม่ใช่ special นะครับ special แต่ถ้า spacious แปลว่า โอ อาร์ กว้างขวาง ไม่เชื่อลองดูครับ วิธีการเข้าออกเนี่ยนะฮะ ขนาดผู้สูงวัยอย่างเช่นคุณแม่ผมเนี่ยนะครับ ยังเข้าได้นะฮะ นี่แล้วก็แค่นี่ฮะ นี่ฮะ มันล็อกอยู่นะฮะแล้วก็แค่เปิดมาตึ้งเข้าออกสบายมากครับนะครับนี่ แล้วนี่คือผมได้ดูนี่นะฮะเอ้ย คุณคริสนั่งได้นะเนี่ย นี่คือตำแหน่งนั่งเวลาผมขับนะฮะ และนี่คือตำแหน่งที่ผมสามารถนั่งข้างหลังได้ และผมอยากจะบอกครับว่า ผมก็พอจะนั่งได้แต่ถ้าพูดตรงคนสูงเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรอย่างเช่นผมเนี่ยนะครับ ผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ไม่แนะนำให้มานั่งข้างหลังนะครับ แต่ถ้าสูงเนี่ยนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรลงไปนะครับ อย่างเช่นไอ้เจ้าเหมียวที่ถ่ายอยู่สูงเท่าไหร่วะร้อยเจ็ดสิบป่ะ
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบเหมียวนี่ก็นั่งเนี่ยนะครับ นั่งจากกรุงเทพไปถ่ายงานต่างจังหวัดกันมาแล้วนะครับอันนั้นนะครับสี่คน on a trip up country เนี่ยนะครับ ก็ผ่านกันมาแล้วอาจจะเมื่อยตูด อาจจะรู้สึกเมารถก็คือ car drunk ไม่ใช่นะครับเขาเรียกว่า car sick นั่นเองนะครับ ไม่ใช่ล้อเล่นนะครับนะฮะแต่สามารถนั่งได้นะ it's very spacious นั่นเองนะครับ แล้วอยากจะบอกครับว่าซื้อวันนี้แถมน้ำดื่มให้หนึ่งขวดนะครับปะโทปะโทนี่นะฮะจากบางจากนะครับผมนะฮะล้อเล่นนะครับอยากได้น้ำเหรอ แถมให้หลายขวดนะครับ แค่มาซื้อครับผมขอโทษรถไปดูรถข้างนอกกันดีต่อดีกว่าฮะนะครับนี่เลยนะฮะเป็น seat belt นะฮะ don't forget to fasten your seat belt หรือ buckle up ก็คือคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยนั่นเองนะครับดังนั้นจะเห็นได้นะครับว่านะฮะก็คือที่นั่งนะฮะแถวหลังนั้น are comfortable and spacious นั่นเองนะครับ ก็นั่งสบายแล้วก็โอ้อากว้างขวางกันนะครับอ่ะต่อไปนะครับ เราไปเปิดกระโปรงก็คือ open the skirt จะบ้าเหรอครับมันกระโปรงผู้หญิงนั่นเองนะครับ open นะฮะ นี่เลย อ้าวตายห่าไปเปิดกระโปรงหลังปะโท นี่ฮะมาเปิดนี่ นี่นะฮะ นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูทั้งทั้งหมดเลยนะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็น บี เอ็ม ของแท้ How big is the engine นั่นเองนะครับ คุณอาจจะถาม the engine นะครับ is สองพัน ซี ซี นะครับ แต่เป็น twin turbo นะครับ รุ่น สี่สามศูนย์ ไอ นะฮะ แต่เป็น สองพัน ซี ซี แต่เป็น twin power turbo นั่นเองเนี่ยนะครับ แรงม้านะครับเป็น สองร้อยห้าสิบแปด นะ if I remember correctly หรือ if I'm not mistaken หรือ correct me if I'm wrong สามสำนวนที่แปลว่า สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้าเนี่ยนะครับศูนย์ถึง หนึ่งร้อย ประมาณ หก วิ zero to one hundred kilometers per hour at around นะครับ six seconds ซึ่งเร็วมากนะฮะ เหยียบมันมากนะครับ คันนี้เป็นรถสปอร์ตนะ บี เอ็ม ของแท้แน่นอนนั่นเองนะครับ ตอนนี้เรามาดู the trunk นะครับ the trunk นี่นะครับ ก็จะเป็นอันนี้ฮะก็คือเอ่อ the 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 ถังจะบ้าเหรอครับ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ถังน้ำมันนะฮะ แต่นี่ก็เป็นถังน้ำมันอันนี้เติมแก๊สโซฮอลนั่นเองนะครับแก๊สโซฮอลเก้าสิบห้า แนะนำนะฮะ highly recommended นั่นเองเนี่ยนะครับ we highly recommend นะครับ gasohol เก้าสิบห้าแต่ถ้าใครมีตังค์หน่อยก็คือเป็น pure gasoline น้ำมันล้วนๆก็ได้นั่นเองนะครับคำถามต่อไปมีคนถามอีกครับว่า how big are the rims นั่นเองนะครับ rim ก็คือขอบล้อหรือ how big are the wheels นั่นเองนะครับ nineteen inch rims นั่นเองนะครับ nineteen inch rims ก็เป็นนะฮะเขาเรียกว่าล้อแม็กไปใช้ Mac wheel ไม่ได้นะครับ ฝรั่งจะงงคำว่าล้อแม็กนั้นก็มาจากคำว่า magnesium นะฮะ magnesium alloy wheels นั่นเองนะครับ แล้วไม่ใช่อร่อยนะฮะ แต่ alloy ก็คือเหล็กผสมเนาะ so magnesium alloy wheels นั่นเองนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ I I นะครับ แต่นี่ก็คือท้ายรถของเรานะฮะก็คือ the trunk นะครับหรือ the boot of the car นะครับผม the trunk or the boot of the car ก็คือท้ายรถของเรานะครับ ก็เห็นได้มีไม้ไม้กอล์ฟเยอะนะฮะเพราะว่าผมเป็นนักกอล์ฟก็ซื้อขายไม้กอล์ฟด้วยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไม้กอล์ฟชุดนี้ไปขายด้วยนะฮะก็ปิดไปปุ๊บอ่านะครับ ซึ่งแน่นอนครับสภาพสวยงามนะครับ สีขาวเนี่ยนะครับผมไม่เคยชนนะฮะ never had an accident นะครับผมนะครับ อาจจะมีพวก little scratches here and there little scratches here and there อาจจะมีรอยขีดข่วนตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้น แต่ไม่เป็นไรครับ เรามีอะไรฮะ เรามีประกันชั้นหนึ่งแถมไปด้วยเองครับ ประกันชั้นหนึ่งก็น่าจะยังอีก หก เดือนนะฮะ น่าจะถึงเนี่ยนะครับ อันนั้น บี เอส ไอ ก็มีนะครับ เอาไปซ่อมเอาไป take care ในอู่ก็ยังได้ ประกันชั้นหนึ่งก็ยังไม่หมดนะฮะ so นะครับเรียก first class insurance นะครับ we have first class insurance นะครับผมก็ก็ cover นะครับ สามารถเอาไปซ่อมสีทำอะไรตามอัธยาศัยนั่นเองนะครับ ฟิล์มนะฮะก็ของดีอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ สุดท้ายแน่นอนครับคำถาม million dollar question the million dollar question is how much is it หรือ how much does it cost นั่นเองเนี่ยนะครับ ก็ก็จะขออนุญาตพูดแค่ว่า inbox เข้ามานะครับ แล้วเดี๋ยวทีมงานเราจะตอบให้นะครับ แต่ผมจะ I'll give you a clue I'll give you a hint เนี่ยนะครับ less than two million บาทนั่นเองนะครับ เฮ้ย คุณอาจารย์ เฮ้ยทำไมแพงจัง เฮ้ย คุณ ตอนซื้อมาเนี่ยนะครับผมคันนี้นะฮะมีประมาณ สาม ล้านกว่าบาทนะครับผมเนี่ยนะฮะ the brand new และ brand new ไม่ใช่ยี่ห้อใหม่นะครับ brand new คือใหม่แกะกล่องนั้นก็ประมาณ over three million บาทนะครับก็คือรถคันนี้นะครับผมวิ่งน้อยนะฮะเป็นรถที่เรียกว่าสภาพสวยไม่น้อยนั่นเองนะครับดังนั้นก็คือราคานั้นต่ำกว่า สอง ล้านนั่นเองนะครับผมหรือ less than two million บาทนั่นเองนะครับดังนั้นถ้าใครสนใจนะครับก็ก็ผมก็ลองดูครับก็คือลองมาลองขายของเห็นคนขายของกันในนะในสื่อต่างๆ ในเพจต่างๆ เยอะมากก็มาลองขายกันดูนะครับ ถ้าใครหงุดหงิดกับการขายก็ไม่เป็นไรครับ มาเรียนภาษาอังกฤษเกี่ยวรถยนต์ไงปะโทนั่นนะครับผมนะฮะได้ทั้งศัพท์ก็คือ horsepower นะก็คือแรงม้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม torque แรงบิดคันนี้ก็แรงมากนะครับผมเนี่ยนะฮะแล้วก็นะนี่ก็คือ tail light tail light เนี่ยนะครับก็คือก็คืออะไรครับไฟท้ายนั่นเองนั่นนะครับผมเนี่ยนะฮะจะมี headlight นะฮะ headlights นะฮะก็จะเป็นไฟหน้านั่นเองนะครับ ก็นะฮะมาดูสภาพรถกันนะฮะ Let's look at the condition of the car again นะครับก็ have a look นะฮะอ่านทีมงานเราถ่ายกันไปเลยกันนะฮะก็นี่ก็คือรถนะฮะของอาจารย์คริสนั่นเองนะครับผมนะฮะก็ถ้าใครสนใจนะครับ if you are interested in this car หรือ interested in นะครับ finding out more details หรือ additional information ก็นะฮะเข้ามาใน inbox ของเราได้นั่นเองนะครับ วันนี้ก็ลองทำตัวเป็นเรียกว่าพ่อค้าขายของออนไลน์กันบ้างนะครับ เดี๋ยวในอนาคตอาจจะหาอย่างอื่นมาขายด้วย <laughs> นะครับ ขายคอร์สเยอะแล้ว อยากจะลองขายของดูบ้างครับผม